เบี้ยมะกอจ้ะพี่น้อง ต้นมะกออ่อนๆ น้อยๆ เนี่ยจ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวมุกสิลองเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิเบิ่งจ้ะ หลายหลายจ้ะ เบิ่งได้ไหม มันงำกันจ้ะ มันบ่มีหม่องสิเกิด เดี๋ยวเฮาสิจัดการเอาไปลวกกินจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่เด้อจ้ะ มุกสิเด็ดเอาแต่ต้นอ่อนๆ แบบนี้ เอาไปลวกกินจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่ง ก็สิเป็นตาแซ่บแท้ มันอ่อนดีคือผักหวานนี่เนาะ นางมัก แต่เขาเอาต้นมันไปเฮ็ดของหวานยังเอาไปเนี่ย นี่ แซ่บ คิดว่าแซ่บนะ ยังบ่ลองนะ แซ่บแล้ว นี่ เดี๋ยวสิเด็ดไปจ้ะ บ่ดึงต้นได้จ้ะ ให้มันป่งมาใหม่ เฮาสิได้กินนะ นี่ เห็นบ่ เบี้ยผักหวานก็มีจ้ะ ลกไปให้เพิ่นตั้งบักหลาย เหลืออีก ว่า เดี๋ยวสิเอาไปลวกเบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำมุกจ้า แกงจืดมะระยัดไส้ น้ำพริกกะปิ อันนี้ต้นอ่อนมะละกอค่ะ ที่เก็บมาจากสวน มันเกิดหลายๆ จ้ะ ก็เลยลองเอามาลวกกินเบิ่ง คันมันกินนั่นยอดได้ นางว่าต้นก็กินได้คือกันนั่นล่ะจ้ะ ต้นอ่อนนะ แกงจืด ซื้อมะระมาจากตลาดซั้นเด้จ้ะ มื้อนี้ก็เลยต้องจัดซะหน่อยก่อนที่มันจะเสียค่ะ ผักตลาดอยู่ได้บ่โดนจ้ะ ตลาดนัดนะ ส่วนมากซื้อมามันสิเน่าเร็ว เดี๋ยวเรามาลองน้ำพริกกะปิกันจ้ะ น้ำพริกกะปิราดข้าวแซ่บหลาย ต้นมะกอ แซ่บ ลองเลยจ้ะ นางว่ามันแซ่บ มันบ่ขมเท่าใบแก่ มันเลิศนะ นี่ เอาไว้แบบนี้ดีกว่า แซ่บ แล้วก็แตกออกมาอีก รสชาติเหมือนใบมันสำปะหลังไหมจ๊ะ ขมอ่อนๆ สะเดาขมกว่า แซ่บ นางว่าสำหรับคนบ่มักขมเพิ่นก็สิบ่กินจ้ะ รสชาติออกขมอ่อนๆ บ่ขมแฮง ผักหวาน กินแกงจืดต่อ มีแจ่วก็ต้องมีแกง มันค่อยสิโล่งคอ มื้อนี้มีแต่แนวออกขม มะระก็ออกขม กระเจี๊ยบหวาน กระเจี๊ยบเต็มสวนเลย มื้ออื่นสิต้องเก็บ สมัยแต่กี้บ่รู้เด้อจ้าว่ามะกอกินได้ ใบมันบ่มีไผมาพากิน พ่อแม่นางก็บ่พากินเด้อ นางหัวก็มาเห็นเขาเริ่มกินนี่ล่ะ ก็เลยกินนำ แล้วก็หมู่คนอินโดนีเซีย มาบาดใดเขาก็ขอกลับบ้านจ้ะ ขอเอาไปลวกกิน แต่นางบ่ลอง เราก็มาลองตอนแบบมันเป็นไวรัล แต่เคยเฮ็ดชาให้แฟนน่ะ สมัยตะกี้จ้ะ เอาใบแก่มาหั่นตากแดดให้เป็นชา ชาสมุนไพรนะ แต่ว่าใบมันบ่เคยตั้งกินจักเทื่อ บาดนี้ละ ซื้อมะกอสุก เอามาฝังดินจ้ะพี่น้อง ต้นอ่อนขึ้นมา เอามาลวกเป็นผัก แซ่บ กระถิน ยาฆ่าพยาธิชั้นดีเด้อจ้ะ เจ้าเคยได้ยินบ่ เมล็ดกระถินน่ะ เป็นยาฆ่าพยาธิ คันผู้ใดกินแล้วขับถ่ายมาน่ะ นางว่าใช่ นางคิดว่าใช่นะ เพราะเมื่อคืนนี้นางกินนางก็สุดยอดเลย เมื่อเช้านี้เต็มที่ สองรอบ กระถินเนี่ย เม็ดกระถิน สะตอน้อย มักหลาย แช่แข็งมันดำ เขาว่าเจ้าคือบ่เก็บมาหลายๆ แช่แข็งไว้ถ้ากิน นางเคยแช่แข็งจ้ะพี่น้อง นางเก็บมาเป็นถุงปุ๋ย แช่แข็งไว้แล้วในมันดำ กินบ่แซ่บแหมจ้ะ แล้วแต่คนเด้อ แล้วแต่คนมักเด้อ นางบ่มัก คันบ่มีนางก็บ่กิน นางสิมักกินแบบสดๆ มากกว่า ลืม ต้มน้ำถิ่มไว้สิชงกาแฟเกือบน้ำร้อนเย็นจ้ะพี่น้อง ลืมคาว แล้วสิบ่ทัน เพราะว่าชงแล้วสิกินก่อนไปรับลูกสาวซั่นเด้จ้ะ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีจ้ะ หลังอาหารเที่ยง กินแล้วก็สิคุมหิวดี บ่อยากกินของจอกหลอกแจกแหลกจุกจิกซั่นเด้จ้ะพี่น้อง กินแทนขนมของหวาน โกโก้ก็มีเด้อจ้ะ คันเจ้าบ่มักกาแฟ แต่ถ้าอยากแซ่บเด้อจ้ะ กาแฟกับโกโก้ชงผสมกันจ้ะ อย่างละครึ่งซอง ดีงามจ้ะ บอกเลย ใส่น้ำแข็งลงไปพร้อม เป็นเครื่องดื่มช่วงหน้าร้อน แต่ว่าคันบ้านเจ้าหนาวก็กินแบบร้อนก็แซ่บจ้ะ เป็นมอคค่า เวลามื้อใดเซ็งนะ มื้อใดเบื่อกาแฟก็เฮ็ดมอคค่ากินจ้ะ หอมละมุน หอมแฮงจ้ะพี่น้อง ลาไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า